ผลการดำเนินงานพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การติดตามการประชาสัมพันธ์คลิกชุมชน โดยนายสมพงษ์เกตพันธ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ การประชาสัมพันธ์การดาวน์โหลดคลิกชุมชน ในการประชุมสัญจรณองค์การบริหารส่วนตำบลนากั้ง การจัดพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุง และพิธีแลกเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน ณ ศาลาการประเรียนวัดสายสุพรวนาราม บ้านบะยาวเหนือหมู่ที่ เก้า ตำบลหนองยอ อำเภอปากคาด การติดตามและประเมินผลการใช้จ่ายเงินอุดหนุนของหน่วยงานที่ขอรับเงิน องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ
มีข้อเสนอแนะอะไรก็เข้าเสนอได้นะครับ
ณบ้านหนองแบงใน หมู่ที่ เจ็ดตำบลสมสนุกอำเภอปากคาด
การจะได้ติดตามข้อมูล
จังหวัดบึงกาฬ
ความในส่วนที่เป็นรางวัลนะครับก็สามารถที่จะเข้ามา ในส่วนของได้นะครับ แล้วเรามีการ ชี้แจงรายงานนะครับ